สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์นะครับ อ่าครับที่จังหวัดลำปางนะครับวันนี้ก็ สภาพอากาศมืดครึ้มครับ <laughs> เหมือนกับจะหนาวอีกรอบนะครับลมลมแรงครับผมอ่ะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันนะครับผม ก็ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ จะมีรถเข้ามาใหม่นะครับสองกัน สี่ ศูนย์ครับสองกัน ห้าสิบ เอส พี นะครับก็จะมีแบบสองกันเนาะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังเนาะครับเนาะอ่าเริ่มจากกันนี้ก่อนนะครับคูโบต้า แอล สี่สิบ หนึ่งแปด ดี ที นะครับกันนี้อ่ารถปีอ่าหกสองนะครับใช้งานไปปันสองร้อยชั่วโมงครับสีเดิมทั้งคันนะครับ พื้นฐานรถไล่มาเนาะนี่ ยางผมเปลี่ยนให้ไมซีเส้นเนาะติดติดแล้วที่ผมบอกไว้ว่าจะเอ่ออาบน้ำปะแป้งเนี่ยอาบน้ำปะแป้งละนี่สีเดิมทั้งกันนะครับดูเออยังสั่งท้องเนี่ยมาดู ปาดท้อ รถไหลนะครับนี่นี่สีเดิมทั้งกันนะครับ นี่ครับ ล้อหน้าก็โอเคล้อหลังมีห้อย นะครับ นี่รถไหลนะครับท้าย นี่ครับมากครบหมดอะเนาะครับเนาะ นี่ อ่ะ คันนี้ สวยๆงามอีกคันหนึ่งนะครับพร้อมใช้งานเลยครับเครื่องเกียร์ดีผมเช็คคือหมดละนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้สามแสน หกหมื่นเก้าพันบาทก่อนอ่าครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดต เดี๋ยวผม อ่าเปิดราคาขึ้นไหมเนาะครับเนาะก็ มีเออในส่วนอุปกรณ์ครับก็จะมีใบดันหน้าแล้วก็ ผานบุกเบิกอ่าครับผานบุกเบิกนะครับ ตราช้างนะครับอ่า ส่วนกันนี่นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับกันนี่ปีหกสามนะปลายปีหกสามอ่าพื้นฐานรถไล่มาเช่นกันนะครับ อ่าสีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดทั้งสองคันนะครับกันนี่ก็พันสามร้อยชั่วโมงนะครับ นี่ นี่กระทะเดิมสีเดิมนะครับ ท้าย ท้ายเดิมนะครับเนี่ยสีเดิมทั้งหมดนะครับ มาครบนะครับอ่ากระทะมีเหล้ามีแตกเนี่ยนะครับ นี่มากเครื่องครบหมดทั้งสองกันนะครับก็นี่ก็เปิดราคาไว้ อ่า สามแสนเก้าหมื่นบาทก่อนอ่าสามแสนเก้าหมื่นบาทก่อนก็จะมีในส่วนของใบดันนากับโรตารี่ตราช้างนะครับอ่าครับ ส่วนการถัดไป คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ก็นี่รถปีหกห้านะครับ รถปีหกห้าใช้งานไป ปันสี่ร้อยชั่วโมงนะครับก็นี่ก็รถสีเดิมอยู่นะครับรถสีเดิมนะครับนี่ งามอยู่ครับ ยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อกันนะครับแต่เปิบเดิมนะครับ อ่ามาเครื่องคมมดนะครับ คันนี้ก็สีเดิมนะครับนี่ครับ คันนี้สีเดิมเช่นกัน เป็นรุ่นขยับขาล้อได้นะครับ ท้ายก็สวยแห้งงามอยู่นี่ครับ ท้ายแห้งเดิมนะครับ อึ๊บอ่านี่ คันนี้ใช้งานไป อ่าพันสี่ร้อยชั่วโมงครับท่อนคลัตช์ก็ยังไม่เคยตัดนะครับนี่ นี่ปึ๊บ อ่า คันนี้ห้าแสนเก้าพันบาทนะครับห้าแสนเก้าพันบาทนะครับ สามารถต่อรองได้นะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานหกอ่าครับ นี่นะ ห้าศูนย์ เอส พี อ่าครับ ส่วนการทัดม้านะครับอ่า คันนี้ก็ห้าสิบ เอส พี เช่นกันนะครับคันนี้เป็นปีหกสี่นะครับรถสีเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับใช้งานมาอ่าหนึ่งพันแปดร้อยชั่วโมงนะครับชั่วโมงแต่ครับแต่เดิมนะครับ มีพิษรูปอย่างเงี้ย มากเครื่องครบหมดนะครับ คันนี้ยางหน้างามอยู่นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกนะครับยางหลังก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้องห้องโดยสารสะอาดเดิมอ่าครับเรียบร้อยดี กระทะล้อมีแตกนะสีเดิมนะครับท้ายก็สีเดิมนะครับนี่ครับ อ่าท้ายสีเดิมงามอยู่ เปิดราคาต่อกันครับห้าแสนเก้าพันบาทจะลดได้อยู่นะครับ มาต่อรองกันได้นะครับผ่อนคาดเยี่ยมเคยตัดเตี่ย นะครับอ่าก็นี่อีกคันหนึ่งนะครับ อ่าห้าแสนเก้าพันบาทเท่านั้น มีใบด้านหน้าแล้วก็ผ่านหกนะครับ ส่วนกันนี่นะครับเอ่อห้าสิบ ดี ที นะครับปีหกสองนะครับกันนี่ใบดันหน้าแล้วก็ผ่านหกอ่า สี่แสนสองนะครับ ส่วนกันนี่สามหก เอส พี นะครับสามหก เอส พี อ่าสองแสนเก้านะครับมีเป็นคันโก้งนะครับ สองแสนเก้าอ่ะส่วนโซนหลังเนาะครับเนาะ แวบๆก่อน โซนหลังก็มี สี่สิบ เอส พี เข้ามาสองกันแล้วก็ สี่สิบ ดี ที นะครับน้องเช็คคือลูก้าอยู่นะครับอ่า อ่า นี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดถูกใจไว้ให้กันนะครับเออเนี่ยนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ